สวัสดีค่ะ ช่องยายแก้วพาม่วนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาถ่ายท่งนา เพิ่นหว่านข้าวแล้วกำลังเขียว ก็เลยมาถ่ายเบิ่งต้นไม้ที่ปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ ต้นกฐินเทพา โอ้ ใหญ่กว่าหมู่ ต้นอื่นบ่ค่อยใหญ่เด้ ต้นประดู่ ต้นอีหยังที่ซื้อมาหลายต้นเด้ มาปลูกไว้ แต่ว่ากฐินเทพาจะใหญ่พวกนี้ เออ นี่ต้นนี้ก็กฐินเทพาคือกัน เพิ่นว่ามันบำรุงดินแม่นอยู่บ่ <laughs> บ่แม่นมันกินอันปุ๋ยดินบ่เนาะ นี่ต้นประดู่ ต้นไม้อีหยังหลายๆ ต้นคือบ่เห็น มีแต่ต้นอันนี้ขึ้น เออ นี่เนาะ ต้นประดู่ก็ขึ้นอยู่ มันก็ได้ <coughs> อันนี้ซุมนี้ก็ขึ้นอยู่ บ่ได้หดมันเด้ เอ้ย ต้นขี้เหล็ก ขี้เหล็ก ขี้เหล็ก เออ นั่นเด้ ก็ขึ้นอยู่ เอาต้นยูคาต้นนี้ ผู้ใดเอามาปลูกนี่ พองบ่ฟุกเอ้ย กฐินเทพาเนาะ เออ ทางนั้นคือบ่ขึ้น แต่ว่าทางนี้ขึ้นดีอยู่ ต้นกล้วยเสือบ่ได้ย้อนละ ตายก็หลอด <laughs> เออ เนาะ ปลูกไม้โตเร็วคือกฐินเทพานี่แหละ โอ้ พูดนะ 2 ปี ปีที่ เอารอบปีแล้วนี่ บ่แม่น 2 ปีแล้ว ปีกายนี่เขาก็ปลูก เออ ทางพุ้นได้อยู่ก็มีหลาย แต่ว่าเป็นยูคา ก็ประมาณนี้เนาะ ปลูกต้นไม้ไว้ปีที่แล้วเนี่ย ต้นกล้วยบ่ได้ งัวละว่ากัด คันมีงัวเนี่ยก็บ่ไหว ต้นไม้ที่ขึ้นเร็วขึ้นหยังคือกฐินเทพานะคะ ต้นประดู่ ขนาดต้นขี้เหล็กก็ยังส่ำนี้นึง <coughs> ขี้เหล็กต้นนั้นได้การอยู่พุ้น ใหญ่ละ โตแล้ว โตแล้ว โอ้ น้ำบาดาลลุงหมายเพิ่นอยู่นี่เนาะ ฟุก นาพี่นาน้อง ปีกายนี่น้ำท่วมเบิดดอนนี่ ใส่ข้าวบ่ทัน ดำบ่ทัน ปีนี้เอาแต่หัวปีได้การอยู่นี่ มันสิไหวบ่กับน้ำ เพราะว่ามันต่ำหลาย ดันมาเฮ็ดคะน้าอันนี้เด้ พู้น ดันขึ้นไปทางพู้นก็หลาย ถ้าเบิ่งว่ามันจะได้บ่ปีนี้ น้ำมามันจะไหวบ่ <coughs> ทางพุ้นก็กำลังเขียว หว่านข้าวกำลังออก นาทางโคกว่าซั่นเถาะ อันนั้นฝายพุ้น ฝายใหญ่ อ้อมถีบเขียวขจี ต้นไม้ใบหญ้า อันนี้ทางโคก อันนี้ ต้นข้าวมันก็ใหญ่แล้ว ถ้าน้ำมามันก็คือสิยืดติ <coughs> อย่าปล่อยงัวลงมาเลยเด้อ มีฮอยงัวเด้อนี่ เสียดายข้าว ปีกายนี่ข้าวงามงาม หมากข้าว ฮวงข้าว ข้าว กข แต่ว่ามันห่างนะปีกาย พอดำพุ้นพี กะยงกะเยง บาดเป็นหมากแล้ว อู้ย สุดยอดเลย สุดยอดงาม อ่ะ ปะ ปุ๊ก ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาให้เบิ่ง เจ้าของก็โดนแล้วบ่ได้มาเลาะ <laughs> ต้นผักหวานอยู่นี่เป็นจั่งใดเนาะ ส่องเบิ่งต้นผักหวานก่อน จะได้ไหม ยังอยู่ไหม อันนี้ต้นไม้ยูง อันนี้ ต้นพะยูง สวยๆ ต้นผักหวานข่อยเป็นจั่งใด ยังบ่น้อ โอ้ย ยังกิลินอยู่ เพราะว่าบ่ได้หดน้ำมัน อยู่เฮือนนั่นใหญ่เลยเด้
ฮัลโหล โอ้ย ยังบ่ได้นี่เนาะ ไปยัง มันเราไปไถนาเมื่อกี้